สามเหตุผลที่ทำไมการทำธุรกิจเหมือนกับการจีบสาวค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ หลายคนนะคะ เวลาไปจีบสาวนะคะ ก็ดูเป็นคนแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ สรุปแล้วก็ยังงงๆอยู่นะคะ ว่าจะจีบหรือว่าไม่จีบค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ดูกำกวมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชัดเจนค่ะ แบบนี้จะจีบติดได้ยังไงล่ะคะ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณควรทำนะคะ คุณควรจะต้องทำยังไงก็ได้ค่ะ ที่แสดงจุดยืนของคุณนะคะ แสดงเป้าหมายของคุณค่ะว่าคุณเนี่ยมีความชัดเจนกับเขาค่ะ ก็เหมือนกับการทำธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่มีเป้าหมายค่ะ คุณไม่รู้ว่า ท้ายที่สุดแล้วนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยเป้าหมายมันคืออะไรค่ะ นั่นก็ทำให้ธุรกิจของคุณอาจจะไม่สำเร็จได้นะคะ และข้อที่สองนะคะก็คือการลงมือทำค่ะ การจีบสาวนะคะก็คือคุณเนี่ยจะไปบอกเขาว่าชอบอย่างเดียวแล้วก็ แล้วก็หวังว่าเขาจะมาจีบโดยที่คุณไม่ลงทุนทำอะไรเลย แบบนี้ก็คงจีบไม่ติดเหมือนกันนะคะ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณบอกเขานะคะ ไม่ใช่แค่บอกอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องลงมือทำด้วยนะคะ เหมือนเช่นกับการทำธุรกิจเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณมีแผนแล้วนะคะ คุณจะมัวแต่นั่งวางแผนอยู่อย่างเดียว แบบนี้ธุรกิจก็ไม่รอดนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือการลงมือทำนั่นเองค่ะ คุณควรจะต้องเอาแผนธุรกิจที่คุณเขียนค่ะ ออกมาในเป็นรูปแบบของ action plan ให้ได้ค่ะ บางคนนะคะ ออชอบบอกว่าโอเค เดี๋ยวจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าการพูดออกมาอย่างเดียวว่าจะสร้างนวัตกรรมมันไม่เกิดผลค่ะ คุณจะต้องเขียน specific ลงไปเลยนะคะ ว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะ เขียนออกมาในรูปของคำกริยานะคะ เพื่อให้เกิดการกระทำสิ่งนั้นค่ะ และข้อที่สามค่ะทำในเรื่องที่สอดคล้องกับสิ่งที่พูดค่ะ นั่นแปลว่าเวลาคุณจีบสาวเนี่ยคุณบอกว่าคุณรักเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณไม่เคยไปรับไปส่งไปดูแลไป take care ไม่เคยทำอะไรให้เขาเลยค่ะ แบบนี้มันดูขัดแย้งแล้วก็ดูไม่สอดคล้องกับสิ่งที่พูดออกมาเลยนะคะ และนั่นนะคะก็เหมือนกับการทำธุรกิจค่ะ ถ้าคุณบอกว่าเป้าหมายของคุณนะคะ แล้วก็ mission ของคุณเนี่ยคือการดูแลลูกค้านะคะ ให้ดีที่สุดค่ะ แต่สิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยมุ่งแต่กำไรอย่างเดียวเลยโดยไม่สนว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไง หรือว่าลูกค้าเนี่ยจะพึงพอใจไหม แบบนี้นะคะ คือการทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเรื่องที่เราพูดค่ะ และนี่ก็เลยเป็น สาม เหตุผลนะคะ ที่ทำไมแล้วจริงๆการทำธุรกิจก็ไม่ต่างอะไรกับการจีบสาวนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะลองเอาไป apply ใช้ได้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจ Passion to Win เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เนยนำมาฝากกันนะคะ